สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Wiz ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งสเปคฟีเจอร์เทคโนโลยีไซและทุกเรื่องราวที่คนรักรถไม่ควรพลาด และในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถสปอร์ตในตำนานที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นยุคใหม่ กับ Mazda RX-7 ปี 2025 รถยนต์ที่สร้างชื่อเสียงยงให้กับ Mazda ในอดีต และตอนนี้ได้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ แต่ยังคงจิตวิญญาณเดิมเอาไว้ครบถ้วน Mazda RX-7 2025 กลับมาในรูปลักษณ์ที่ทันสมัยดุดัน และเต็มไปด้วยเสน่ห์ของรถสปอร์ตคูเป้ขนาดเล็กเส้นสายของตัวรถออกแบบอย่างประณีตไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียวคมไฟท้ายเลดทรงกลม2ดวง ที่เป็นเอกลักษณ์ถูกตีความใหม่ ให้ทันสมัยขึ้นแต่ยังคงกลิ่นอายของรุ่นในตำนานล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ ช่วยเสริมความสปอร์ตโครงสร้างตัวถังออกแบบตามหลัก อากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ และยังคงเอกลักษณ์ฝากระโปรงหน้าที่ยาว และตำแหน่งห้องโดยสารที่ต่ำลงตามแบบฉบับรถ FR ภายในห้องโดยสารของ RX-7 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นความเรียบหรูผสมความล้ำสมัยเบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนังแท้สีดำเดินด้ายแดงพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ทรง D-shape พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone รวมถึงไฟ ตกแต่งภายใน Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์คนขับ ด้านขุมพลัง Mazda RX-7 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์โรตารี่แวนเคอร์แบบใหม่ ที่ใช้ชื่อว่า Renesis 2 ซึ่งเป็นแบบ 2 โรเตอร์ขนาด 1.6 ลิตร Twin Turbo ให้กำลังสูงสุด 370 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมโหมดแมนนวลขับเคลื่อนล้อหลังการตอบสนองของเครื่องนอทำได้อย่างเร้าใจรอบเครื่องสามารถลากได้ถึง 9,000 รอบต่อนาทีระบบ ท่อไอเสียแบบสปอร์ตให้เสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับรถโรตารี่ ในด้านสมรรถนะ RX-7 ใหม่ สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 4.2 วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ double wishbone และด้านหลังแบบ multi-link ปรับจูนมาเพื่อการขับขี่ที่เฉียบคมเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจระบบเบรกจาก Brembo แบบจานเบรกขนาดใหญ่ พร้อมคาลิปเปอร์4 pot เพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถเมื่อความเร็วสูง Mazda ยังได้ใส่ใจเรื่องความปลอดภัย ด้วยการติดตั้งระบบ i-Sense รุ่นล่าสุดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกระบบเตือนรถในมุมอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบอ่านป้ายจราจรและกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อให้การขับขี่ ในชีวิตประจำวันสะดวกและปลอดภัย ยิ่งขึ้น ในแง่ของเทคโนโลยี RX-7 รุ่นใหม่นี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Mazda Connect ผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยทำให้ผู้ใช้สามารถสั่งสตาร์ทรถตรวจสอบสถานะรถแจ้งเตือนการบำรุงรักษาหรือแม้กระทั่งล็อก และปลดล็อกรถจากระยะไกลได้ระบบนำทางใหม่ สามารถแจ้งสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์และยังมีระบบ Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้าเพื่อลดการละสายตาจากถนน Mazda RX-7 ปี 2025 ยังให้ความสำคัญกับน้ำหนักของตัวรถโดยเรือ